างอุ๊อายุเท่าไหร่คะ
อ้าว เดี๋ยวผมไปถามช่างอุ๊ให้แล้วโทรบอกได้ไหมครับ พอดีช่างอุ๊ไม่อยู่
ได้ค่ะ ได้ค่ะ แล้วช่างใหญ่อายุเท่าไหร่ล่ะคะ
ช่างใหญ่อายุไม่เยอะหรอกครับ48เองครับ ก็ว่าจะอยู่ให้ครบ100
อ๋อ
ปี
อืม
แล้วจะอนุญาตถามลูกค้าอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
76เข้า77แล้วค่ะ
โอ้โห77ก็เหลืออยู่เท่าไหร่
อีก
28
23
23 23ปี
24ป
จะครบี 100 ปี
ใช
ครบ 100 ปีแล้วโทรบอกช่างใหญ่นะช่างใหญ่ไปตัดผมให้
่ อืมโอเค
ตัดฟรีด้วยดีไหม
ดีไปตัดถึงบ้านนะ
อยู่ให้ครบนะ ได้อยู่ให้ครบนะ
อืม
เดี๋ยวจะตัดที่หน้าบ้านให้ดีไหม ขอแค่ฝนจะตก <laughs> อย่าร้อนก็พอ <laughs> แสงสว่างเพียงพอเห็นทราบข่าวว่าไป ผ่าเข่ามาเป็นไงบ้างได้ใช้ชีวิตดีขึ้นไหมเข่า
อ๋อตอนนี้ก็ดีขึ้นการเดินดีขึ้น
เหรอ แล้วต้องใช้ไม้กระเท้าไหมต้องใช้ walker ไหม
แรกๆต้องใช้
อืม
walker แล้วก็ใช้ไม้เท้าสามขา
มันเกิดจากการใช้งานของร่างกายเยอะใช่ไหมครับ
อ
70กว่าปีที่ผ่านมา
ืมไม่อะค่ะเพราะว่า มันที่หมอบอกนะ มันเป็นการ ตามอายุ
อ๋อคือมันผุพังเสื่อมสภาพตามอายุ เราก็เลยต้องเปลี่ยน
ไอ้ไอ้ไอ้ระหว่างน้ำข้อเข่าอะมันเป็นตามอายุ
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นยิ่งอายุมากก็มีโอกาสที่จะ
มีโอกาสที่ได้เปลี่ยน
ใช่
ก็เขาเรียกลูกอะไร
ไม่ใช่ลูกค่ะเขาเรียกว่า
ลูก เป็นอะไร
เปลี่ยนเพื่อระหว่างข้อที่เราไม่มีคอลลาเจนอะ
ครับ
ทำให้มันมีการหล่อลื่นดีขึ้น
อ๋อคือที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะคอลลาเจนน้อย
คอลลาเจนมันหายไป
ครับ
พอหายไปเนี่ยกระดูกต่อกระดูกเนี่ยมันชนกัน
อ๋อเลยทำให้เจ็บ
เดินไม่สะดวกแล้วก็บางคนก็เจ็บแล้วก็ปวด
อ๋อเจ็บปวดไหม อ๋อ ก็คือต่อไปบางคนก็เลือกที่จะตั้งรถเข็น ถ้าเดินไม่ไหวอ่ะ
อืมใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเขา ไม่ผ่าหรือว่ามีปัญหาที่ผ่าไม่ได้เขาก็ต้องนั่งรถเข็น
อ๋อครับ
อย่างเดียว
ก็เพราะฉะนั้นฝากถึงสว
ทุกคน
ทุกคนคือต่อไปพวกคุณต้องเจอแน่
ไม่อาจจะไม่เจอทุกคน
อ๋อ
ไม่จำเป็นต้องเจอทุกคน
แล้วเสียค่าเปลี่ยน ก็อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร
เปลี่ยน
หัวเข่า
หัวเข่า
เตรียมเงินไว้เท่าไหร่
ปกติหมอผ่านี่แล้วแต่โรงพยาบาล
ครับแต่อย่างต่ำต้องมีแสนแสนอัพถึง 300,000
แล้ว ใช่ค่ะ 100,000ถ้าข้างละข้างหนึ่งก็อย่างน้อย100,000
อืมก็เตรียมไว้200,000ถ้าเบิกได้ก็ดี
ใช่
อืมอืมครับ
เพราะว่าเหมือน น้องคนที่อยู่ข้างบ้านเขาไปผ่ารามาก็แสนนิดๆนะ
ครับ ครับ
ถ้า
แต่ถ้าเบิกได้ก็ดีนะ
ก็เบิกได้เขาก็บอกว่ามีส่วนต่างนิดเดียว
อ๋อครับ
แต่นี่ถ้าผ่า โรงพยาบาล พระมงกุฎ
ครับ
โรงพยาบาลพระมงกุฎก็135,000
ครับ มีส่วนลดไหม135,000เนี่ย
ไม่มี
จ่ายเต็มเปี้ยเลย
ถ้าไม่มีสิทธิ์เบิกตรงก็จ่ายเต็ม
อ๋อครับ
แต่พอดีนี่มันเลยคิว
ครับ
ของโรงพยาบาลพระมงกุฎมันก็เลยต้องไปผ่าต่างโรงพยาบาล
อ๋อ ครับครับครับ
มันจึงต้องเสียเพิ่มขึ้นมา
ครับ
30,000
เอาเป็นว่าเบิกได้ก็ไม่เท่าไหร่หรอกจ่ายนิดหน่อยใช่ไหมครับ
ก็จ่ายไปประมาณ65,000
ครับ ที่ช่างใหญ่ถามบางท่านก็ไปเปลี่ยนหัวเข่าเรื่องลูก หัวเข่าอลูมิเนียมนะ ว่าอย่างต่ำก็160,000
แล้วเดิน ใช่เนี่ยนี่165,000
180,000 ครับ165,000นะครับ พอดีเปิดไม่ได้เพราะว่าขา ลองดูดิเปิดได้อยู่ อ๋อนี่ครับ เขาจะผ่าเขาผ่าลงมาตรงๆใช่ไหม
นี่ผ่าตั้งแต่นี่
แล้วก็เอาหัวเข่า ของจริงออกถูกไหม
ไม่ค่ะ ไม่ได้เอาออก
อ้าวแล้วเขาทำยังไง เขาทำไง
อยากดูไหม
อยากรู้สิ เป็นคนชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาอยู่แล้ว <laughs> เรื่องอะไรที่เป็นเรื่องสุขภาพอ่ะ ช่างใหญ่ต้องการจะเอามาเผยแพร่ ให้ FC ได้เตรียมตัวว่าทุกคนต้องตายทุกคนต้องเจ็บต้องป่วย นะครับ
เป็นธรรมดาของ
ของมนุษย์นะ
มนุษย์
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็เตรียมตัวไว้ก็ดี เพราะลูกค้าของช่างใหญ่มีหลากหลายบางท่านก็เส้นเลือดในสมองตีบ บางทีก็ ฟื้นขึ้นมาไปฟื้นอยู่โรงพยาบาลก็มี
ใช่
เขาก็ตื่นขึ้นมาบอกว่าให้มีการ กายบริหาร หรือ ให้ออกกำลังกาย ทำให้เส้นเลือดไหลเวียนดีครับ บางท่านก็บอกให้เนี่ยใช้ฝ่ามือกดตัวที่กดดึงลงมาจากท้ายทอยลงมาเนี่ย เพื่อให้ เส้นเลือดในสมองครับมันกระจายตัวนะดึงเนี่ย
อ๋อไม่ค่ะ
เดี๋ยวตรงนี้ดึงลงมาเนี่ย
ไม่ใช่ดึงนวดเลย
ยังไงนะลูกค้า เอานวดด้วยนวดด้วย
นวดใช้วิธีนวด
โอเคทั้งนวดทั้งดึงอ่ะถ้าทำอะไรก็ทำ
อืม เดี๋ยว เข่า
เป็นไงครับ นี่เป็นหัวเข่าใช่ไหมของลูกค้า
หัวเข่าที่หมอถ่ายให้
ครับ อ๋อ
มันขยายยังไง
ขยายขยายขยาย
อืมเนี
อ๋อ่
ยเขาเสริมขึ้นมา
เขาเสริมหมายความว่าเขาเสริมไอ เขาเสริมอลูมิเนียมเข้าไปหรือเปล่า
ใช่ค่ะเป็นแล้วอลูมิเนียมนี่มันมีหลายเกรด
อ๋อมีหลายเกรดอันนี้เราเลือกเกรดที่ดีที่สุดไหม
เกรดธรรม เกรดธรรมดาอันนี้ขนาด ปานกลาง
ครับ
ถ้าดีเนี่ยดีขึ้นไปอีกเนี่ย
ก็จะแพงขึ้นไปอีก
ต้องแพงขึ้นไปอีก
อ๋อนี่เขาไปเสริมเพื่อไม่ให้
กระดูกมันชนกัน
อ๋อตอนตรงนี้เป็นกระดูกใช่ไหมครับเนี่ยตรงนี้
นี่ค่ะนี่คือกระดูก
นี่คือกระดูก
เดี๋ยวมีอีกรูป อีก
อะไรนะครับ
ขยาย
อ๋อขยายเลย
อ่า
อ๋อก็ไปค้ำมาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
อ๋อ เขาค้ำ
มีด้านข้าง
เหมือนค้ำยันอ่ะเหมือน
ใช่ใช่
ตอกตอหม้อลงไปเนี่ยอันนี้ก็เจาะลงในกระดูกแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เจาะในกระดูกเพื่อจะค้ำข้อเข่า
ใช่แล้วก็มันมีแบบโยกได้อะ
อ๋อ อ๋อแบบโยกได้อีก
เนี่ยมันเป็นพับเข้าพับออกได้สิ
อ๋อพับเหมือนบานพับเลย
ใช่
เออหมอเก่งเหมือนกันนะ มันคิดได้ไงวะเนี่ย ฉันอย่างคิดไม่ถึงเลย เออเดี๋ยวจะเอาไปออกแบบเป็นยานอวกาศดีกว่าเผื่อได้ขับเองไปไหนก็สะดวกนะ ขอบคุณลูกค้ามากครับที่ แบ่งปันความรู้เรื่อง สุขภาพฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนี่ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย